มาครับตัดมาที่อ่าเจอรี่เดอะคิงลอเลอร์แล้วก็ไมเคิลโคอีกเช่นเคยนะครับผมนะ ก็ยังถือว่าเป็นการ steal แชมป์ได้อยู่นะครับสำหรับคู่ tag team นะ Awesome Truth นั่นเองนะ แล้วก็เดอะมิสรับจบอีกแล้วนะเออเราก็ต้องรอดูกันแล้วล่ะนะครับผมนะว่าพวกเขาจะต้องป้องกันแชมป์ในศึก Bragging Rights อย่างไรต่อไป และแมตช์นี้จะเป็นแมตช์สามเส้านั่นเอง เอาละสินะฮะ ก็ แมตช์ที่ สาม นะครับจาก ห้า แมตช์นะในศึกนี้ฮะ Hell in a Cell นะ ก็ตอนแรกนี่น่าจะเป็นการป้องกันแชมป์อินเตอร์นะ แต่ไปไปมาๆไม่มีการป้องกันแชมป์นะฮะ อ่าวินส์แม็กแมนฮะ ออกมาคุยซะหน่อย เฮ้ย ฉันอยากจะบอกเลยนะว่าศึกใหญ่ต่อไป Bragging Rights พวกเราฝั่ง Raw จะสามารถเอาชนะ SmackDown ทุกคนได้เข้าใจเปล่า เพราะฉะนั้นฉันการันตีได้เลยว่าถ้าใครแพ้มันจะโดนไล่ออกแน่ๆเข้าใจไหม You're fired เออ นี่ฮะ โอ้ศึกแห่งศักดิ์ศรีฮะศึกใหญ่ครั้งต่อไปนะ Bragging Rights นะครับผมนะ Raw กับ SmackDown ต้องมาเจอกันนะ ต้องรอดูกันแล้วแหละว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปอ่านี่ครับผมนะศึกใหญ่ Hell in the Cell ฮะ จะมี Hell in the Cell ทุกแมตช์เนี่ยนะครับผมนะ ถึงแม้ว่าเราเห็นไปแล้ว สอง แมตช์ที่ผ่านมาถือว่าอาจจะไม่ได้ใช้ประโยชน์ในอ่าจากกรงสักเท่าไหร่นะครับผมนะ ก็อย่างว่าแหละฮะ บอทเจอกันนะเนาะนะครับผมนะ มาแมตช์นี้ครับเป็นแมตช์สามเส้าอย่างที่บอกไปนะครับนะ แต่ไม่มีการชิงแชมป์นะครับผมนะ นี่ครับแมตช์นี้เป็นแมตช์สามเส้า Hell in a Cell Match นั่นเองนะ นี่ครับออกมาก่อนครับ จากไนจีเรีย Nigerian Colosseum โอ โมส นี่โอโมสมาแล้วจ้าบนะฮะ หลังจากที่ในสัปในช่วงรอสุดท้ายนะฮะ ก่อนศึกใหญ่นี้นะครับผมนะ ได้สิทธิ์การชิงแชมป์อินเตอร์นะ แล้วก็ไม่สามารถที่จะเอาแชมป์มาได้นะครับ แต่ว่าท้ายแมตช์นี้โดนรุมกระทืบนะ เรียกว่าโอโมสนี่รุมกระทืบในส่วนของนะคริสเบนวาไปนะครับผมนะ โดยมีเควินโอเวนส์นะ ซึ่ง เค โอ นี่ไม่มีสิทธิ์การชิงแชมป์อินเตอร์อยู่แล้วแหละนะครับผมนะ แต่ว่าก็ความแค้นนี้ครับ มันก็จะมาสะสมนะ ในศึกนี้แหละ คือจริงๆนี่อารมณ์จะเป็นแฮนดิแคปก็ไม่ใช่นะ เพราะว่าโอโมสนี่คือเรียกว่า โอ้มีความเรียกว่านี่ เอาศักดิ์ศรีตัวเองฮะมาเป็นเดิมพันในแมตช์นี้แหละ คือถ้ายังจะโดนเบนวากดอีกนี่ก็เรียกว่าก็น่าจะไม่ต้องเอาแชมป์แล้วแหละนะอินเตอร์นะครับผมนะทั้งโอโมสแล้วก็เควินโอเวนส์นะ ส่วนใครที่กดเบนวาได้ก็ไม่แน่เหมือนกันครับว่านะ จะได้สิทธิ์การชิงแชมป์อินเตอร์อีกครั้งหรือเปล่านะ นี่ฮะโอโมสมาแล้วคนแรกฮะขณะที่คนที่สอง นี่ครับผมนะ จากมอนทรีออล ควเบกแคนาดานี่มาแล้วเควินโอเวนส์ นี่เควินโอเวนส์นะออกมาแล้วเฮ้ยแค้นเว้ยฮะแค้นเข้าใจเปล่า เฮ้ยแค้นเป็นวาจัดจัดนี่ ในซัมเมอร์สแลมอุตส่าห์นะ สามารถที่จะเรียกว่าเป็น number one contender แล้ว แต่ว่าไม่สามารถที่จะเอาแชมป์อินเตอร์มาได้เฮ้ยแค้นเว้ยแค้น นี่ฮะเควินโอเวนส์ครับผมนะ เค โอ เราต้องมารุมตืบนะ ต้องมาเจอกับทางด้านของโอโมสอีกต่างหากนะ โอ้โห เค โอ ไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะแมตช์นี้เนี่ยฮะ นี่ครับ ก็ถือว่าใช้กติกา Hell in a Cell ให้เป็นประโยชน์แหละสำหรับนะแมตช์นี้นะ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะสามารถที่จะเดือดนะ เท่ากับนะในส่วนของอ่าจะเดือดกว่าสองแมตช์แรกหรือเปล่านะครับผมนะ ต้องรอดูรอติดตามกันได้เควินโอเวนส์นะออกมาคนที่สองนะ และคนที่สามครับออกมาแล้วจ้านะ นี่ครับผมนะ นี่ตึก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 นะ มาแล้วจ้า จากมอนทรีออลควเบกเช่นเดียวกันครับผมนะ เจ้าของแชมป์ Intercontinental Champion คริสเบนวา นี่คริสเบนวาครับออกมาแล้ว นี่ครับ ฉันคือเบนวา ฉันจะไม่ฉันไม่ได้ป้องกันแชมป์ในศึกนี้ แต่ฉันจะต้องรุมตื้อไปสองตัวนั้นให้ได้เข้าใจเปล่าฮะ มา มาดูกันดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรนะครับผมนะ ฝากซีรีส์ของเรากันสักนิดหนึ่งแล้วกันนะ เอามาสดบทเป็น GM ครับ ซีรีส์ที่จะเอานักมวยปล้ำนะ ไม่ว่าจะเป็นสมาคมใดก็แล้วแต่ที่พอหาทำ template ได้นะ จะมาเจอกันนะครับ จับมารวมๆเป็นเนื้อเรื่องให้ได้ดูกันนะ ทุกวันศุกร์ครับเวอร์ชัน Full Show Premiere สิบเจ็ดนาฬิกาแบบนี้นะครับผมนะ อย่างไรก็แล้วแต่ใครที่ชื่นชอบนะครับ ฝากกดติดตามกันให้หน่อยนะ ช่องของเราครับ NatKhammin Gaming นะ กดไลค์กดกดไลค์กดคอมเมนต์กันครับ เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับช่องของเรากันได้นะฮะคริสเบนวาครับ เควินโอเวนส์และโอโมสจะเป็นอย่างไรพักกันสักแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวกลับมาครับผม ไปฮะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรา NatKhammin Gaming อย่าลืมกดไลค์ กดคอมเมนต์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทั้งหมดไว้ เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับ ช่อง NatKhammin Gaming มีทั้ง Facebook และ TikTok ไว้ให้ติดตามแล้วนะครับ อย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะ มาเลยกันดีกว่าครับผมนะสามเส้าครับผมนะแมตช์นี้นะคริสเบนวาโอโมสและก็ทางด้านของเควินโอเว่นครับผมนะ มาถึงก็รุมตืบโอโมสก่อนเลยละกันฮะ เฮ้ย เฮ้ยโอโมสบอกอะไรโอโมสโอโมสโดนรุมกระทืบอีกแล้วเหรอเนี่ยอ้าวเบนวาไปอัญเชิญเควินโอเว่นส์แล้วโดนเตะครับโอโมสบอกอะไรฮะอ้าวโดนเหวี่ยงเหมือนกันเฮ้ย ยังไงอ้าวไม่สนใจ clothesline เบนวา มานี่เบนวาไปซะมากระตุกคอกับเชือกฮะ มา slingshot ซะหน่อยละกันเควินโอเว่นส์ฮะ มา เสียดายว่าแมตช์นี้ไม่ใช่แมตช์การชิงแชมป์อินเตอร์นะ เพราะว่าทั้งคู่นี้แพ้นะเบนวาไปทั้งคู่แล้วนะ ทั้ง เค โอ แล้วก็ในส่วนของโอโมสนะครับผมนะ แต่ว่ามันความแค้นนี่มันต้องสะสางด้วย กรง Hell in a Cell ครั้งนี้แหละมานี่ เค โอ โดนเตะครับผมนะ เบนวา clothesline มันซะเลยละกัน มา ก็ไม่แน่เหมือนกันครับว่าถ้าใคร นะ ทั้ง เค โอ หรือว่าในส่วนของโอโมสนะ กดเบนวาได้ก็ไม่แน่ฮะ ว่าจะได้นะ ได้สิทธิ์การ rematch นะ อีกครั้งหรือเปล่ามา single Boston Crab ยังไงจังหวะนี้ เฮ้ย เอ้ยเบนวา มัวแต่ มัวแต่ดึงขาเออดึงกางเกงอยู่ฮะ มา เบนวาเหวี่ยงโอโมสไป มายังไงจังหวะนี้ชาร์จโคสเออ clothesline ชนกรงไปเลยอ่าแล้วเบนวาโดนอีกแล้วโอ้ยเบนวาโดนกระตุกเชือกเชือกรอบที่สองครับ โดยเควินโอเวนส์ ตืบสักทีหนึ่งฮะ มาโอโมสหยิบอาวุธเปล่า โอโมสบอกไม่ โอโมสไม่ใช้อาวุธ โอโมสโดนต่อยครับ โอโมสจะโดนเตะต่อยซะ เค โอ นี่ ไหนว่ารุมไงเฮ้ยไหนว่ารุมเบนวา มานี่เอาโดนฮะ จับแบก Northern Lights Suplex ลงไปกรรมการนับแล้วหนึ่งเอ้ยได้แค่หนึ่งเดียวเท่านั้นฮะโอโมส เฮ้ยอย่านะ อย่ามากดหน้าต่อหน้าโอโมสนะเข้าใจหรือเปล่า เตะสักทีหนึ่งฮะอ้าวไม่ได้ไม่ได้ โดนเหวี่ยงไป เด้งมาหนึ่งเชือกไม่ได้ เค โอ มาจับเจอมัน suplex ใส่โอโมสซะ ตืบซ้ำด้วยหลบได้เฮ้ย เค โอ โดนเหวี่ยงอัด turnbuckle ไป ต่อยฮะ เบนวาอ้าวไม่ได้โดน side headlock มาตามศอกใส่หัวสักทีหนึ่งก่อน มาต่อยครับ มานี่จับอ้าวโดนเฮ้ยโดนรุมซะอย่างนั้น ตัวใหญ่ล้มดัง ตัวใหญ่มันต้องรุมเข้าใจเปล่าแล้ว เค โอ บอกนะ มานี่ คนบ้านเดียวกันก็ไม่กลัวหรอกนะพูดเลย เฮ้ยอ้าวเฮ้ยโดนเลย จังหวะนี้แชมป์โดนตืบครับผมนะ gutbuster ลงไป มาโอมดเอาหัวฟาดกับพื้นเวทีเบนวา มามันไม่สอแก่ใจโอโมสนะ อดีตแชมป์ จี อี เอส ซี นะ tag team นะครับผมนะ แล้วก็รอ tag team champion นะสำหรับในส่วนของโอโมสนะ ส่วน เค โอ นี่ก็อดีตแชมป์ Universal ยู เอส Inter เอ็น เอ็กซ์ ที Tag Team นะครับผมนะ เป็นวานี่ก็ไม่ต้องพูดถึงฮะ แชมป์โลก ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี World Heavyweight เนาะนะครับผมนะ แล้วก็จะไปได้พวกแชมป์อินเตอร์แชมป์ยูอ่ายุโรปเนาะสำหรับเบนวานะ แล้วก็แชมป์ tag team อะไรประมาณนี้นะฮะ มามาดูแมตช์นี้กันต่อดีกว่า ต่างคนต่างก็มีดรีกีกันต่างออกไปฮะ มาโอโมสบอกมานี่ไซ backbreaker ปับ นี่ backbreaker เอาแล้ว เค โอ บอกของขึ้นเลยจังหวะนี้ผมนี่ขึ้นเลย มานี่ขึ้นเลยละกันมาเสียบข้าวล็อกฮะ มา powerbomb ปาปา powerbomb ลงไปครับ โดย เค โอ แล้วโอโมสของขึ้นเหมือนกันว่าเฮ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยอะไรกันเนี่ย อยู่ดีๆก็ของขึ้นกันเว้ยเฮ้ยมานี่มา two hand chokeslam two hand chokeslam ใส่ เค โอ เหมือนกัน ยังไงจะลากศพโดนถีบครับ มาโอโมสโดนเหวียงไปอัด turnbuckle ยังไง เค โอ โดนรวบหลังทุบหลังก่อน เบนวาบอกกูไม่ได้มีของขึ้นอะไรกับเขาเลยวะนะหนูโดนสอไอโดนเข่าฮะ กระแทกหัว มาบิด wrist lock มันสักทีหนึ่งฮะ เค โอ บิด บิดไปบิดมาโดนโอโมสบิดกลับอ้าวโดนรวบเลย โดนรวบต่อย โดนรวบต่อยโดยเบนวาฮะ มานี่จับมาได้รวบหลังมาทุบหลังหลบก่อน เค โอ เบนวาบอกมานี่เหวียงไป อัด turnbuckle ไปซะ เค โอ เมื่อกี้ clothesline เอส ที โอ แล้วเออแล้วเอาต่อย ต่อยใครต่อยใครมานี่โดนบูลด็อกซาโดยทางด้านของโอโมส บูลด็อกใส่คริสเบนวาฮะ มานี่ เอาศอกกระแทกหัวอีกแล้วโอ้โหเฮ้ยเบนวาจะหัวแตกก็ปะเนี่ยฮะแมตช์นี้เนี่ย เล่นงานแต่จุดหัวกูอยู่นั่นแหละมานี่เหวียงไป อัด turnbuckle มาโอโมสแกโดนเตะ แกไปอีกคนนึงอ้าวโดน reverse chop ซะอย่างนั้นฮะ ทิ้งศอก โอโมสโดนทุบฮะ โดย เค โอ ก็เรียกว่าแมตช์นี้นี่ความแค้น จริง ๆ นี่ความแค้นมันจะมีแค่นะในส่วนของ เค โอ กับเบนวาเท่านั้นแหละนะครับผมเอาโดนรวบกดซะอย่างนั้นกรรมการนับหนึ่ง นี่โอโมสบอกเฮ้ยโอโมสยังฟื้นตัวอยู่ อย่ามากดต่อหน้าโอโมสนะ clothesline ฮะหลบได้เอาจะ clothesline ที่โดน clothesline อีกเอาเอาเข้าไป ไม่ร่วงแฮะนี่มันต้องร่วงแบบนี้เข้าใจเปล่า clothesline เนี่ยทิ้งศอกด้วยโอโมส ยังไง เค โอ รวบมาได้ เค โอ บอกมานี่ใส่ back suplex กับโอโมสมันซะ ตัวใหญ่มันต้องล้มดังเข้าใจเปล่าฮะ จะตืบฮะไม่ได้ มานี่เบนวาบอกบีด wristlock มาหนึ่งที มาซะอ้าวเฮ้ยใส่เป็น เฮ้ย โอ้โหอ่าเป็น arm armbar ลงไปฮะ ก็เรียกว่าคู่นี้นะอย่างที่บอกไปแหละนะครับผมนะว่าความแค้นจริง ๆ แล้วจะมีแค่เบนวากับ เค โอ เท่านั้นนะ ส่วนโอโมสนี้มีความแค้นเพราะว่า นะ แมตช์ที่แล้วนี่คือชิงแชมป์อินเตอร์แล้วมันไม่สำเร็จไง ก็เลยกลายเป็นว่ามารวบตึงฮะมาเจอกันในศึกนี้เลยนะ เอาสามคนมาเจอกันครับ แต่ถ้าใคร สามารถจับกดเบนวาได้ก็ไม่แน่เหมือนกันนะว่าจะได้ชิงอ่าป้องอ่าได้เตรียมไปชิงแชมป์อินเตอร์กับเบนวาต่อไปในอนาคตก็ได้นะครับผมนะ ซึ่งศึกใหญ่ครั้งต่อไป Bragging Rights นี้จะเป็นอารมณ์แบบแชมป์ชนแชมป์นะฮะ ก็คือจะมีแชมป์โลกนะ World Heavyweight นะ ฝั่ง Raw กับในส่วนของ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู World Heavyweight นะครับผมนะเจอกันนะ แล้วก็จะมีแชมป์อินเตอร์ครับ เจอกับแชมป์ ยู เอส นะ ส่วนแชมป์ tag team นี้จะเป็นการป้องกันอ่าเรียกว่าเป็นการป้องกันแชมป์นะ แล้วก็ในส่วนของทีม Raw และก็ทีม SmackDown นะตีกันนะครับผมนะ ก็รอดูรอติดตามกันได้ว่าจะเป็นอย่างไร อ่ะโดนตืบอีกแล้ว โดยทางด้านของ โอ้ยเบนวา เบนวาโดนอีกแล้วโห ไหวไหมบอกมาจะ clothesline เบนวาโดนเหวี่ยงไป เค โอ ต่อยครับ แมตช์นี้มันไม่จับเวลาด้วยนะ เพราะฉะนั้นเติบกันให้เต็มที่ฮะถ้าคู่นี้มันนานก็ไม่แปลกใจเท่าไหร่แหละนะฮะ แมตช์ที่แล้วสองแมตช์ที่แล้วนี้รู้สึกว่าใช้เวลาค่อนข้างที่จะไวเป็นนิดนึงนะ ถ้าเทียบกับเท่ากับ Hell in the Cell ปกตินะครับผมนะ แต่ว่าคราวนี้นี่มันไม่ง่ายซะแล้วแหละเหวี่ยงไปอาจ turnbuckle ไปก่อนตบฮะ โอโมสต่อยใส่ โอโมสเตะเบนวา เบนวา เอส ที โอ ลงไป มานี่รวบ เอ้ย โดนผลักไปต่อย เค โอ เค โอ บอกโอ้ยกูเพิ่งเดินมา มานี่จับมาใส่เป็น body slam แบบสูงสูงโดยโอโมสฮะ มาลากศพขึ้นมาก็โดนต่อยครับ โดย แล้วอ้าวเบนวาจะทำอะไรเมื่อกี้ มานี่ เค โอ เวียงไป เด้งมาหนึ่งเชือก โอโมสมันอ่ายังไงโอโมสบอกไป เป็นว่าเตะสักทีหนึ่งอ่อน Hell in a Cell ไม่ใช้อาวุธยุทโธปกรณ์กันเลยเว้ยเฮ้ย มาโคเออต่อย เค โอ ร่วงไปแล้วฮะอ้าวเบนวาต่อย เบนวามานี่โอโมสแกฟื้นตัว แกยังไงอู้โอโมสเอ้ยโอโมสจะเบ่งพลังซะหน่อยอ้าวโดนฮะ back suplex โดยทางด้านของเบนวา ต่อยใส่มานี่อ้าวโดน side headlock หนึ่งทีก่อน ตบครับ เค โอ เควินโอเวนส์นะ เหมือนใน Elimination Chamber นี่เตรียมเจอกับทางด้านของนะเซมิเซนอีกแล้วนะฮะสำหรับเควินโอเวนส์นะ แต่ว่า ในโอ้โหตอนนี้นี่คือ นะ ตอนนี้นี่แก พยายามจะเอาแชมป์อินเตอร์มาให้ได้ฮะสำหรับในส่วนของเควินโอเวนส์นะ ในเอามาสดบทเป็น GM ของเราเจอมัน suplex แล้วมา พาทัวร์ Suplex City Beach ฮะจังหวะนี้มา Suplex City Beach ลงไปโดยทางด้านของคริสเบนวา แล้วลากศพทางด้านของนะทางเอาแล้วโดนฮะ มา Crippler Crossface ยังไงจังหวะนี้ เค โอ ต้องช่วยเปล่า เค โอ ต้องมาขาดก่อน เอ้ไม่งั้นนี่โดนแล้วฮะ นี่โอโมสเดี๋ยว submission แพ้กันพอดี มานี่แกตัวอ่อน แกมันคือ The Wicked Link ฮะ ยังไง โดนต่อยเอาเคโอโมสร่วงไปเลยฮะ จังหวะนี้เอาโดนรวบทุบหลังครับ โดย เค โอ จาก clothesline หลบมาได้เอา ยังไงมานี่ มา นอนลงไปในเออข้างในเวทีเนี่ยแหละ มา เค โอ แกอ้าวโดน reverse อัด turnbuckle ไปซะ มา เค โอ บอกไป ชนกับ turnbuckle แล้วเจอมัน suplex อีกทีหนึ่ง เค โอ คือเอาเข้าจริงๆ นี่กติกา Hell in a Cell นี่แทบจะไม่มีประโยชน์อะไรใด ๆ ด้วยซ้ำเลยนะเนี่ยฮะ โอ้เรียกว่า คือแทบจะไม่ค่อยใช้ประโยชน์อะไรจากกรงสักเท่าไหร่เลย โอ้ย สปาไอเป็น one hand spinebuster ฮะ มาจับเฮ้ยโอโมสโอ้โห โอโมสโอ้โห อยู่ดีๆ มีความว่องไวมาจากไหนวะเนี่ยฮะ โอโมสแกว่องไวมาจากไหนอ้าวแล้วจับกดเบนวาซะอย่างนั้น เค โอ กรรมการหนึ่งไอโอโมสบอกอะไร ผลงานกูไอ เค โอ ผลงานกูมานี่อ้าวโดน side headlock ไม่ได้ มาเบนวาจับแบกฮะ backbreaker ลงไปซะเควินโอเวนส์ มาเบนวาโดนต่อย โอโมสบอกมานี่มา side backbreaker ปาบลงไปนี่แชมป์หมอฮะ มาลากศพแชมป์ขึ้นมา ยังไงจังหวะนี้เอามาคีบลูกกระเดือก one a two hand chokeslam ลงไป ใส่เบนวาแล้วจับกดเลยเฮ้ย เค โอ นับหนึ่งเบยโอโมสบอกอะไร แย่งผลงานกูอีกแล้วนะ เฮ้ยแย่งผลงานเก่งไอ้นี่นี่ฮะ เค โอ บอกกูก็อยากเอาแชมป์อินเตอร์เว้ยเข้าใจเปล่าฮะ เพราะฉะนั้นนี่กูก็จะเอา <laughs> เออ เค โอ บอกกูนี่อยากจะกดแชมป์ไม่ได้มา เอา bear hug ฮะ bear hug ยังไง เค โอ ต้องมาขัดก่อน ต่อยใส่เบนวา มานี่ beat wrist lock มาหนึ่งทีเอาโดน double team เลยซะอย่างนั้น เบนวาบอกอะไร อะไรอะไรก็กูเหรอเนี่ยฮะ เเกิดอะไร อะไรอะไรก็กูจริงๆฮะเหวียงเบนวาไปอีกแล้ว มาโอโมสไม่มีอะไรฮะ เหมือนรู้สึกว่าโอโมสนี่จะเหมือนยังไม่หมดสัญญากับ WWE นะพูดถึงว่านะฮะ เห็นแกไปสละแชมป์ จี เอส ซี Tag Team มาเนี่ยนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีแผนให้โอโมสนี่มาปล้ำใน WrestleMania หรือเปล่านะฮะสำหรับโอโมสนะ ก็ต้องรอดูรอติดตามกันต่อไปนะครับผมนะ แต่เข้าจริงๆ เหมือนหลายๆคนก็บอกว่าไปอยู่นู่น ไปอยู่โนอาก็ใช่ว่าจะปล้ำดีนะสำหรับโอโมสนะ เอาเอ้ยเบนวาจะจับกดฮะ ไม่ได้ เค โอ ครับ เค โอ เข้ามาขัด มานี่อ่ะมาโดนอีกแล้ว เฮ้ย เค โอ เค โอ หรอ เควินโอเวนส์อย่างนั้นหรือฮะ ยังไง เอามาจับเออใส่ walk slam ลงไป เค โอ ครับ ใส่ทางด้านของอ้าวแล้ว เค โอ บอกเอ้ย ได้เวลาแล้วมา Swanton Bomb ใส่โอโมสเลย ยังไงมานี่อาลากศพมันตรงกลางก่อนอ้าวเบนวา มานี่เบนวาบอก Northern Lights Suplex ใส่โอโมสซะอย่างนั้นกรรมการไหนเนี่ยยังไม่ทันได้ตบนับพื้นเลย ยังไม่ทันตบพื้นนับเลยฮะ โอโอโอเว่นมานี่โอเว่นไป ไป เอายังไม่ไป clothesline ชนกับกรงมันซะ แทบจะไม่ใช้ประโยชน์อะไรจากกรงเลยนะแมตช์นี้เนี่ยฮะอ่าวีอย่างเบนวาไปอาจะปั๊มเอาโดน small package กรรมการนับเร็วเข้าหนึ่งสองสาเอาโดนรวบกดกลับหนึ่งสองเอาโดนรวบกดอีกเอาหนึ่งสอง เค โอ ต้องเข้ามาขัดโอ้โห เค โอ บอกไอ้นี่เนี่ยเฮ้ยโอ้กูไม่ขัดมึงก็รวบกดกันอยู่นั่นแหละนะโอ้โหโอ้รวบตึงรวบตึงอะแมตช์นี้นี่ฮะโอ้ยังโหมันกว่าสองแมตช์แรกอีกนะเนี่ยทำไปเล่นไปเจอมัน suplex อีกทีหนึ่งครับ โดยทางด้านของ เค โอ เฮ้ยเป็นไงล่ะฮะ มายังไง เค โอ ต่อยครับ เบนวาตบ เบนวาจะตบอีกทีหนึ่งโดน clothesline เออต่อยร่วงไปเลย โดยทางด้านของเควินโอเวนส์ลากศพทางด้านของคริสเบนวามาอีกครั้งเอาโดนเหวี่ยงไปอัด turnbuckle ไปก่อน อย่าอย่าอย่ามาแย่งผลงานกูเบนวาเอ้ยทางด้านของโอโมสกับเควินโอเว่นฮะสองคนนี้มันชอบแย่งผลงานกันเอาโดนเหวี่ยงอัด turnbuckle ไป แล้วมาเจอมัน suplex ใส่ ทางด้านของเบนวาใส่ทางด้านของโอโมส มานี่มาจับมา Atomic Drop ครับ เบนวาโดนต่อย เบนวาจะโดนเตะไม่ได้ โดนตบกลับโดยเอเอเควินโอเว่น ทิ้งสอยสักทีหนึ่งก่อน คือตอนนี้นี่แทบจะเรียกว่าใครที่เพี้ยอ่าถ้าใครที่เพลี่ยงพล้ำนี่รู้สึกว่าน่าจะโดนแน่ๆฮะ ดูจากทรงแล้ว โอ้แมตช์นี้นี่มันช่างแบบอืมเป็นแมตช์ที่ พลิกความได้เปรียบเสียเปรียบกันในช่วงแบบ เสี้ยววิเท่านั้นเองนะ นะครับผมนะ โดนต่อยเตะสักทีหนึ่งโอโมสบอกคีบลูกกระเดือกเลยละกัน ชก ชกชก slam ครับใส่เควินโอเวนส์ โอ้ยโอเว่นแตก แตกหรือยัง ยังไม่แตกฮะ โอเว่นบอกยังไหวอยู่เว้ย เอาต่อยใส่เบนวาซะอย่างนั้น เอาโดนฮะ โดนไซ backbreaker โดยเบนวา มายังไงจังหวะนี้เบนวาบอกมา หักแขนซะหน่อยละกัน หักแขน หักแขนโอเว่นเนาะ ยังไง โอโมสมี signature จังหวะนี้มาได้เวลามาใส่ backbreaker ป้าบอีกแล้วโอ้โห ใส่ backbreaker ไม่พักเลยฮะ โอเว่นหนีก่อนแล้ว โอเว่นบอกไก่ปูแล้วจังหวะนี้โดน takedown ครับ โดยโอเว่นแอทางด้านของเบนวา ทุบสักทีหนึ่งฮะ โอโมสหลบได้จะ clothesline ร่วงไปเลยเอือก เบนวาบอกกูร่วงเฉยเลยเว้ยเฮ้ย อืมอ่ะลากศพโอโมเอา โอเว่นอะไรของแกเนี่ยฮะ โอ้โห ต่อยไม่พักเลยเว้ยเฮ้ย โอเว่นบอกกูอยากได้เป็นแชมป์เว้ยนะ เข้าใจเปล่า โอเว่นอ้าวโดนเบนวารวบทุบหลังสักทีนึงฮะ ยังไงจังหวะนี้มาโดน clothesline โอเว่นบอกอ้าวต่อย slingshot อีกแล้วเฮ้ย โอ้ slingshot อีกแล้วมาต้องโอ้ยเบนวาบอกแล้วกูเป็นคนโดนแล้วโดนสามรอบแล้วเนี่ยฮะโอ้โหโดน slingshot ไม่พักเลย ยังไงเตะสักทีนึงครับผมนะ มาโอเว่นบอกไปเด้งมาหนึ่งเชือกอ้าวกรรมการ กรรมการยืนขวางซะอย่างนั้นมาเควินโอเว่น อ้าวแล้วยังไงอ้าวโดนเฮ้ย belly to belly overhead suplex ฮะ super belly to belly แล้วเอ้ยเบนวาขอเข้ามาแจมด้วยสักนิดนึงเอาต่อยฮะเอ้ยโอโมสโอโมสต่อยโอโมสต่อยไม่พักเลยเว้ยเฮ้ย โอโมสบอกมานี่ ได้เวลาจะปิดฉากแล้วนะมาจึ๊บหนึ่งที ไปไปซักไปไกลๆเบนวา ยังไง โอเว่นบอกขอมากดละกัน อยากกดเบนวาจ้านะฮะ เบนวานี่เอ้ย ใครกดเบนวาได้นี่เตรียมไปเอาแชมป์นะ พูดเลย แต่ว่าตอนนี้นี่เบนวาบอกอ้าวโดน snapmare ซะอย่างนั้นนะมาถีบใส่เลยทางด้านของเควินโอเว่นโอเว่นเตะใส่โอโมสโอโมส clothesline กลับครับ โอโมสบอกมานี่เอาโดนถีอ่าโดนผลักฮะไม่ได้มาเตะเลยละการ Stunner ลงมาใส่โอโมสมันซะแหละมาแล้วจับมาใส่มิชิโนกุ Driver ลงไปอีกทีนึงครับ โดยทางด้านของเควินโอเวนส์ อ้าวแล้วอ้าวเฮ้ยโอโดน Head Scissor Lock ซะอย่างนั้น จามสองสักทีหนึ่งครับ Head Scissor Lock ลงไปโดยทางด้านของเบนวาเอาเบนวามัวแต่ซูดอ้าอยู่เวียงอัด turnbuckle ไปก่อน ทุบใส่โอโมสสักทีหนึ่งครับผมนะ ยังไงโอเว่นลากศพโอโมสขึ้นมา โอเว่นจะโดนต่อยเอ้ยโอโมสจะอ๋อแล้วยังไง โอ้แมตช์นี้มันช่างยาวนานซะเหลือเกินไปซะ ยังไม่ไปอีกเหรอฮะ โอโมสบอกยังไม่ไป เออ โอเว่นยังไม่ไปอีกเหรอ แมตช์นี้นี่ อย่างที่บอกไปฮะ แมตช์นี้มันสามเส้าด้วยแหละนะ ใครที่แบบว่า พลิกสถานการณ์ได้ดีนะฮะ ฉวยโอกาสจากคู่ต่อสู้ได้นี่ก็น่าจะชนะแน่นอนแหละนะ ในแมตช์นี้นะฮะ ต้องรอดูกันว่าใครนะจะเป็นผู้ฉกฉวยโอกาสครั้งนี้ มาโอเว่นอ้าวโดนฮะ มาขอเฮ้ยขอโอโมสนี่ มาต่อยอ้าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โดนผลักร่วงไปเลย เฮ้ยเบนวาบอกอะไรไอ้หนุ่มนี่เฮ้ย ไอ้หนุ่มนี่มันช่างร้ายกาจซะจริง ๆ ฮะ ตัวใหญ่ล้มดังด้วย ยังไงตืบซะเบนวา แชมป์กูไหวไหมเนี่ยเฮ้ย แชมป์กูโดน แชมป์กูโดนฝั่งเดียวเลย มานี่อ้าวโดนรวบกดซะอย่างนั้นกรรมการนับหนึ่ง สองเฮ้ย โอ้ยโอโมสมาเตะขัดซะก่อนฮะ chop block สักทีหนึ่ง เบนวาบอกมาขอขึ้นเชือกหน่อยละกันเอาแล้วเอาโดน โดนโอ้โหโดนเหวี่ยงโดยทางด้านของเควินโอเว่นฮะ มา มา เค โอ บอกขอสะเวนท่านบอมใส่ทางด้านของโอโมสอีกแล้ว มาโอโมสแก แกไม่รอดแน่ ยังไงเตะเอาโดนเหวี่ยงฮะ reverse มาก่อน มาจึบหนึ่งที มาใส่เลยละกัน Pop up powerbomb Pop up powerbomb ครับ ใส่ทางด้านของโอโมส ยังไง แล้วอ้าวโดนจะฉกฉวยโอกาสโดนจิกลูกตาซะอย่างนั้นฮะ โอ้ยโอเว่น เฮ้ย แมตช์นี้มันช่างยาวนานซะเหลือเกินนะเหวี่ยงไปหนึ่งที แล้วอ้าวโดน chop block ซะอย่างนั้นโอโมสฮะ มายังไงจังหวะนี้มาขอ sharpshoot เอ้ยนึกว่า sharpshooter เตะไปที่กล่องดวงใจฮะของโอโมส แล้วยังไงเบนวาโดนเหวี่ยงไป มาโอเว่นเตรียมชาร์จสี่คูณร้อยเออไหลกระแทก ชนกรงร่วงไปเลย มา เค โอ จับกดโอเว่นเลยเฮ้ย เค โอ จับกดหนึ่งสองสามเรียบร้อยเลย นี่เป็นไงล่ะ โอ้ยเควินโอเว่นครับ จับกดโอโมสมันซะเลยละกันฮะนี่ โอ้ยโอโมสบอกโดนถีบกล่องดวงใจฮะ แตกเรียบร้อย โอ้โห ก็ถือว่าเบนวาไม่ได้โดนจับกดนะ แต่ว่าครับผมนะ เบนวาครับผมนะ เรียกว่าเตรียมตัวน่าจะจะไปเจอกับทางด้านของเควินโอเว่นอีกครั้งแน่ๆครับ ดูจากทรงแล้วเนี่ย ผู้ชนะในแมตช์นี้เควินโอเว่นส์ นี่ฮะ โอ้โห สู้กันมาเกือบ สิบกว่านาทีฮะ เกือบยี่สิบนาทีนะ โอ้โห แล้วโอโมสฮะ เรียกว่า โอ้แพ้ แพ้ตามสูตรพูดเลยนะ โอเว่นครับผมนะเฮ้ยเป็นไง ฉันชนะในแมตช์นี้เว้ยนะนี่ ฉันจะไปเอาแชมป์อินเตอร์ให้ได้เข้าใจไหม เบนวาแกไม่รอดแน่เข้าใจหรือเปล่าฮะ นี่